สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพฤหัสที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ราคาทองคำเมื่อวานช่วงกลางวันนะคะ ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สาม เราก็ปรับตัวขึ้นเข้าใกล้แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ แต่ว่าช่วงกลางคืนมีแรงเทขายออกมานะคะ ทำให้ราคาทองคำ ปิดตลาดลดลงไป หนึ่งจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ นะคะ ถึงแม้ว่าเงินดอลลาร์จะอ่อนค่าลงก็ตามนะคะ หลังจากที่มีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงาน เอ ดี พี นะคะ ของสหรัฐอเมริกาเดือนเมษายนปรากฏว่าต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ นะคะ แต่ว่าคำแถลงของประธานเฟดเจเน็ตเยเลนนะคะ แล้วก็คำแถลงของประธานเฟดสาขาแอตแลนตานะคะ ก็มีการพูดถึงนะคะว่าเขาก็ไม่ได้กังวลว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ชะลอตัวลงนะคะ ก็คง ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนะคะ ประธานเฟดบอกว่าเศรษฐกิจยังเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนประธานเฟดสาขาแอตแลนตา ก็บอกว่า ไม่ได้รู้สึกกังวลนะคะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงในไตรมาสแรกนะคะ ที่น่าสนใจอันหนึ่งนะคะ ก็คือประธานเฟดมีการพูดถึงตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ว่าราคาหุ้นเนี่ยแพงเกินไปนะคะ ขณะที่เศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเริ่มอ่อนตัวลงบ้างนะคะ มันก็เป็นเป็นคอมเมนต์อันหนึ่งนะคะ มันยังคงอาจจะต้องระวังนะคะ ว่าการลงทุนในตลาดหุ้นในปีนี้อาจจะค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนะคะ สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริการวมถึงตลาดหุ้นไทยเราเองด้วยนะคะ สำหรับการจ้างงานภาคเอกชนทั่วประเทศ เอ ดี พี เดือนเมษายนของสหรัฐอเมริกานะคะ เพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนะคะ เราก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน ตำแหน่งนะคะ และนักลงทุนก็จะรอดูแล้วนะคะ ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนเมษายนจะออกมาอย่างไงนะคะ เบื้องต้นตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งนะคะ หลังจากที่เดือนมีนาคมเนี่ยออกมาค่อนข้างจะน่าผิดหวังนะคะ เพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ตำแหน่ง เท่านั้นนะคะ ก็อาจจะเป็น ภาวะแค่ชั่วคราวนะคะ ว่าอากาศที่หนาวเย็นของสหรัฐอเมริกานะคะ ส่วนคืนนี้ก็มีตัวเลขตลาดแรงงานอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ประกาศออกมาทุกวันพฤหัสทุกวันพฤหัสเลยนะคะ ก็คือจำนวนผู้ขอรับการว่างงานครั้งแรกนะคะ ตลาดประเมินว่าครั้งนี้นะคะ น่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสามพัน รายนะคะ เป็น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน รายนะคะ ถึงแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นก็ตามนะ ยังเป็นตัวเลขถือว่า ต่ำทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไปเทียบกับ <coughs> สัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะคะ <coughs> ตัวเลขนะคะก็ ต้องบอกว่าลดลงเหลือแค่ สองแสนหกหมื่นสองพัน รายเนี่ย นะคะก็ต่ำที่สุดในรอบ สิบห้า ปีทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นยังไงสัปดาห์นี้ก็คงน่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คิดว่าราคาทองคำก็น่าจะผันผวนนะคะถ้าเกิดกรณีที่ตัวเลขดังกล่าวเนี่ยออกมาดีกว่าหรือแย่กว่าที่อาจคาดการไว้ นะคะเป็นไปได้เหมือนกันว่าน่าจะออกมาในโทนที่ เท่าๆนะคะหรืออาจจะแย่กว่าที่คาดการไว้ก็เป็นไปได้ นะคะส่วนทางด้านยุโรปวันนี้ก็จะมีการเลือกตั้งทั่วไปของ สหราชอาณาจักรหรือว่า ยู เค นะคะก็อาจจะไม่ได้มีประเด็นกับราคาทองคำ นะคะก็ <coughs> ของ การเลือกตั้งของสหราชอาณาจักรเนี่ยจะไป เกี่ยวโยงในอนาคตนะคะว่าเขาก็พยายามที่จะ ห่างไกลจากการเป็นสมาชิกยูโรโซนนะคะซึ่ง ทางนายกรัฐมนตรี คนปัจจุบันเนี่ยเขาก็หาเสียงนะคะว่า ก็ไงเขาก็คงไม่ไม่ยุ่งกับสหภาพยุโรปนะคะ แนวโน้มราคาทองคำนะคะคาดว่าเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบ ดอลลาร์นะคะก็ แนวรับเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะหลุดแนวรับหลังเนี่ยจะมีแนวรับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยสิบ ดอลลาร์อยู่ตรงนี้นะคะ มันถ้าเกิดจะอยากซื้อขายตามกรอบก็ได้นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบ ดอลลาร์ นะคะลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ ก็ ปรับฐานลงมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์เข้าซื้อได้นะคะจุดตัดขาดทุนให้ไว้ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยก็ต้องบอกว่าอาจจะเคลื่อนไหวปรับตัวลงนะคะแล้วก็ อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในช่วงบ่ายๆนะคะมีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะหุ้นคิดว่าหุ้นกลุ่มโรงกลั่นไตรมาสแรกผลประกอบการน่าจะออกมาดีนะคะน่าจะมีกำไรจากสต็อกน้ำมันหลังจากที่ช่วงไตรมาสสี่แล้วก็ปีที่แล้วนะคะทุนจากสต็อกน้ำมันเยอะทีเดียวนะคะ นักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิต่อเนื่องเป็นวันที่ห้านะคะเมื่อวานขายลดน้อยลงเหลือหกสิบเจ็ดล้านบาทนะคะแรงซื้อส่วนใหญ่มาจากรายย่อยนะคะซื้อสุทธิเข้ามา หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทนะคะ ส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือว่าตลาด ที เฟกซ์ นะคะนักลงทุนต่างประเทศ กลับมามียอดขายสุทธิใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะปริมาณไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแค่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ สัญญานะคะมันตอนนี้ต้องบอกว่า นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะคะก็ทิศทางการลงทุนก็ไม่ได้ชัดเจนนะคะยอดซื้อยอดขายเนี่ยปริมาณถือว่าไม่เยอะนะคะเป็นไปได้เหมือนกันว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะแกว่งตัวในกรอบแคบในช่วงต่อไปนะคะ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เดือน M นะคะซีรีส์เดือนมิถุนายนปรากฏว่าปรับตัวลงนะคะมาที่ประมาณแนวรับเก้าร้อยเก้าสิบห้า จุดนะคะแต่ก็เหมือนรับอยู่เป็นแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะ เอ่อ ก็ ตอนนี้นะคะปัจจัยที่น่าจับตามองนะคะน่าจะเป็นผลประกอบการของหุ้นกลุ่มพลังงานในไตรมาสแรกนะคะที่เป็นปัจจัย ในประเทศเราเองนะคะส่วน สถานการณ์ในกรีซก็ยังคงต้องติดตามนะอาจจะเป็นปัจจัยลบกับตลาดหุ้นทั่วโลกได้แล้วก็ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาตัวเลขการจ้างงานนะคะก็จะมีผลนะคะ ก็ เมื่อวานก็จะเห็นว่าดัชนีดาวโจนส์ก็ปรับตัวลงนะคะส่วนหนึ่งก็คงมาจากตัวเลขการจ้างงาน ภาคเอกชนที่ออกมาอ่อนแอนะคะมันยังคงต้องระวังแรงเทขายในในตลาดหุ้นไทยอยู่นะคะ ในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เดือน เดือนมิถุนายนหรือว่า Series M นะคะก็ยังคงต้องเฝ้าระวังที่แนวรับ เก้าร้อยเก้าสิบห้า จุดอยู่นะคะถ้ารับไม่อยู่เนี่ยจะลงไปที่ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ ถึง เก้าร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะมัน ตรงนี้นะคะถ้าหลุดตรงนี้ก็แนะนำว่าให้เปิดสาขายนะคะ กลับอีกกรณีหนึ่งนะคะขึ้นไปที่แนวต้าน หนึ่งพันสิบห้า ถึง หนึ่งพันสิบเจ็ด จุดนะคะก็ยังคงต้องระวังที่จะมีแรงเทขายกลับออกมานะคะ อยาก trading นะคะเขาก็คงอาจจะดูตามกรอบ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสิบห้า จุดนะคะ ส่วน Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ Advanced Future ก็จะเห็นว่าราคาหุ้น Advanced นะปรับตัวขึ้น ติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะคะมาสามวันแล้วนะคะก็มองว่า ราคาหุ้น Advanced ทางเทคนิคน่าจะเคลื่อนไหวอยู่แกว่งตัวในกรอบแนวรับแนวต้านระหว่าง สองร้อยสามสิบห้า ถึง สองร้อยสี่สิบแปด บาท นะคะก็ยังมองว่าปัจจัยพื้นฐานของเขานะคะก็ยังน่าสนับสนุนอยู่นะคะผลประกอบการไตรมาสแรกน่าจะออกมาใช้ได้นะคะมันมองว่าราคาหุ้น Advance น่าจะไม่ปรับตัวต่ำกว่า สองร้อยสามสิบห้า บาทนะคะมันแนะนำให้เข้า ซื้อนะคะในส่วนของ Advanced Future ได้นะคะในช่วงที่ราคาหุ้นอ่อนตัวลง ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ เอ เอ วี Future นะคะ ก็จะเห็นว่าราคาหุ้น เอ เอ วี เนี่ยปรับตัวลงทำจุด ต่ำสุดของวันนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ต่ำกว่าแนวรับที่ สี่บาทหกสิบหก ถึง สี่บาทหกสิบแปด สตางค์นะคะก็ยังคิดว่ายังเปิดสาซื้อเก็งกำไรได้นะคะผลประกอบการไตรมาสแรกก็คิดว่าน่าจะโดดเด่น นะคะก็ส่วนหนึ่งก็คง ได้รับผลพวงจากราคาน้ำมันที่อยู่ในช่วงขาลงอยู่ นะคะจำนวนนักท่องเที่ยวที่มากขึ้นด้วยนะคะก็คิดว่าน่าจะทำให้ เอ วี ผลประกอบการไตรมาสแรกออกมาดีนะคะก็สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ